เทสจากวิดีโอ นี่นะฮะ อันนี้คือใส่ ตัวนี้ใส่แบต โอเค ใส่ แล้วก็ใส่เลนส์โตกิน่า เลนส์มือหมุนนะฮะ เป็น เอฟ สองจุดแปด เอฟ สองจุดแปด โอเค เปิดเครื่องไป โอเค พร้อมถ่าย มันต้องหมุนเอานะฮะ เอฟ สองจุดแปด เลนส์โตกิน่านี่แบบอย่างคมเลยนะครับผม นี่นะ ดูสภาพข้างนอกดีกว่า ก็สภาพก็ใช้งานได้นะครับผม ส่วนมากก็จะเก็บ แล้วก็ติดสติกเกอร์ติดเองนะฮะ เพราะสติกเกอร์เนี่ย มันไม่มีนะครับผม ติดแบรนด์ไว้ เพราะอายเขา มันไม่ใช่รุ่นใหญ่ มันรุ่นแรกนะ อันนี้ก็ซื้อมาใหม่นะฮะ ไอ้ อะไรนะ แพทเนี่ย ไม่รู้จะรีวิวยังไงนะฮะ ก็ให้ดูภายนอกแล้วกัน นี่สภาพก็ ประมาณนี้ อดีตประกันศูนย์ นี่นะรหัส ก็ใช้ได้ปกติ โอ้ สองนาทีแล้ว อ๋อ ดู เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นฟิล์มเฉยๆนะ ใช้งานได้ โอเค ให้เห็นชัดๆเลย อันนี้ก็ นี่นะผม ตัวนี้ก็ลอง โอเค เดี๋ยวพิจารณาดู